10 เหรียญหายาก ราคาหลายแสนบาท กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึง 10 เหรียญยอดนิยมในวงการนักสะสมนะครับที่มีราคารวมกันเนี่ยมูลค่าหลายแสนบาทนะครับแต่ทั้ง 10 เหรียญนั้นเนี่ยจะมีข้อมูลอย่างไรก็เดี๋ยวต้องมาฟังในคลิปนี้นะครับโดยเราจะขอเริ่มจากเหรียญที่ 1 ก่อนนะครับ เหรียญที่1เนี่ยก็คือเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 นะครับเหรียญนี้เนี่ยจำนวนการผลิตถือว่าค่อนข้างน้อยกว่าเหรียญบาทด้วยกันนะครับก็ผมบอกนิดนึงนะครับว่าเหรียญบาทที่แพงเนี่ยมีเพียงเหรียญบาทปี 29 เท่านั้นนะครับที่ดูพ.ศ.เพียวๆได้นะครับ30 31 32 33เนี่ย ยังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญบาทนะครับเหรียญบาทปี 29 เนี่ยราคาอยู่ที่หลักร้อยต้นๆถึงหลักร้อยกลางๆนะครับขึ้นอยู่กับบล็อกช่อฟ้าหางสั้นหรือช่อฟ้าหางยาวนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญแรกที่มีราคาซื้อขายในวงการนักสะสมนะครับ เหรียญที่2เนี่ยก็คือเหรียญนี้ครับ เดี๋ยวพูดพร้อมกันเลยนะครับเหรียญที่2เหรียญที่3พูดพร้อมกันเลย เหรียญ5ปี46และเหรียญ10ปี31นะครับอย่าจำสับสนนะเพราะว่าคนชอบจำเป็นเหรียญ5ปี31กับเหรียญ10ปี46นะครับคือ เหรียญที่แพงเหรียญที่2เนี่ยคือเหรียญ5ปี46เหรียญที่3คือเหรียญ10ปี31อย่าจำสับสนนะครับเพราะว่ามีหลายๆคน ชอบจำสับสนกันนะครับเหรียญ5ปี46เนี่ยปัจจุบันราคาก็อยู่ที่300 บาทสำหรับสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญ10ปี31เนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยสภาพสวยๆเนี่ยก็อยู่ที่500 บาทนะครับสำหรับ เหรียญที่2และเหรียญที่3เนาะมาต่อกันที่เหรียญต่อไปเลยนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ มาแล้วให้ทีละเหรียญนะครับเหรียญที่4นะครับเหรียญที่4เนี่ยเป็นเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2542 นะครับ เหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2542 เนี่ยปัจจุบันราคาซื้อขายอยู่ที่หลักพันนะครับสำหรับสภาพสวยๆและไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญ25 สตางค์ปี42ดูยังไงนะครับหลายคนจะถามว่าพี่เหรียญ25 สตางค์ผมมีเยอะนะครับปรากฏเหรียญที่เขาส่งมาเป็นเหรียญ50 สตางค์ปี42นะครับเหรียญ25 สตางค์ต้องเป็นเหรียญ25 สตางค์ปี42นะครับหลายคนชอบส่งเหรียญ50 สตางค์ปี42มาซึ่งยังไม่ใช่นะครับ25 สตางค์จะเล็กกว่า50 สตางค์นะครับสำหรับ25 สตางค์ปี2542เนาะอันนี้ก็เป็น เหรียญที่4แล้วนะครับที่มีราคาแพงเหรียญที่5นะครับ เป็นเหรียญ25 สตางค์ปี 2544 นะครับเหรียญ25 สตางค์ปี 2544 เนี่ยปัจจุบันสภาพสวยๆก็ราคาอยู่ที่หลักพันนะครับขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ความสวยงามของเหรียญนะครับแต่ผมมีคำเตือนนะครับ25 สตางค์ปี 44 มีปลอมแล้วนะครับ ก็คือพวกมิจฉาชีพเนี่ยนำ25 สตางค์ปี 45 ไปทำปลอมฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับเหรียญ25 สตางค์นะครับปีพ.ศ. 2544 เนาะก็ถ้าสภาพสวยๆและเป็นของแท้เนี่ยก็ราคาหลักพันถ้าปลอมก็ไม่มีราคานะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ นอกจากดูว่าเป็นเหรียญที่เรามีแล้วเนี่ยต้องดูด้วยนะครับว่าแท้หรือปลอมนะครับโอเคก็เหรียญที่5เนาะเหรียญที่6นะครับเป็นเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2530 นะครับเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2530 เนี่ยปัจจุบันสภาพสวยๆก็ราคาอยู่ที่หลักพันนะครับราคาการซื้อขายเหรียญมีขึ้นมีลงนะครับเหมือนทองคำเลยนะครับการซื้อขายเหรียญเหมือนทองคำเหมือนพระเครื่องนะครับเหมือนเทรดหุ้นเทรดคริปโตเทรด Forex เทรดอะไรทุกอย่างนะครับซื้อขายเหรียญเนี่ยถ้าเรา เห็นว่าช่วงไหนแพงเราต้องรีบขายนะครับเพราะว่าจะมีบางช่วงที่ราคาถูกก็มีนะครับ สำหรับเหรียญ50 สตางค์ปี 30 เนี่ยก็ปัจจุบันสภาพสวยๆราคาหลักพันนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ต้องดูให้ดีนะครับว่าเป็น50 สตางค์ปี 30 เพราะว่าหลายคนชอบส่ง25 สตางค์ปี 30 มา25 สตางค์ปี 30 บล็อกธรรมดาทางร้านยังไม่ได้รับซื้อนะครับ50 สตางค์ปี 30 เนี่ยปัจจุบันก็มีปลอมบ้างแล้วนะครับเพราะว่า มิจฉาชีพเนี่ยหาทำเยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูให้ดีๆนะครับโอเคก็เหรียญที่6แล้วเนาะ เหรียญที่7นะครับเป็นเหรียญนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทปี 2540 นะครับเหรียญที่7เป็นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2540 นะครับซึ่งเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2540 เนี่ย ปัจจุบันนะครับถ้าเป็น ของแท้นะครับ ของแท้เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่หลักพันนะครับแต่ถ้าเป็นของปลอมก็ยังไม่มีราคานะครับเป็นเหรียญ5 บาทหายากที่มีการปลอมสูงที่สุดแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย ต้องดูดีๆนะครับเหรียญ5 บาทปี 40 เนี่ยหรือปี 40 เนี่ยมีตั้งแต่ปลอมเวล 1 ถึงปลอมเวล 10 ปลอมเวล 1 เนี่ยคือรอยเจียหางอ่ะยังอยู่ส่วนปลอมเวล 10 คือนักสะสมระดับรุ่นพี่อะครับระดับรุ่นใหญ่อะยังโดนก็มีนะครับแถมมาถกกันในกลุ่มอะ ยังมีหลายคนบอกว่าเหรียญนั้นแท้ นะครับยังมีหลายคนบอกว่าเหรียญนั้นแท้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมบอกแล้วนะครับเหรียญ5ปี40เนี่ยนอกจากคุณจะดูว่าเอ้ยเหรียญ5ที่เรามีใช่ปี40หรือเปล่าต้องดูเก๊แท้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องดูนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่7แล้วเนาะ1 2 3 4 5 6 7แล้วนะครับต่อมาครับเหรียญที่8นะครับเหรียญที่8เนี่ย จะเป็นเหรียญ5บาท นะครับปีพ.ศ. 2553นะครับซึ่งเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2553เนี่ยปัจจุบันราคาถือว่ายังไม่แรงมากนะครับแต่นักสะสมเนี่ยเขาก็ยังซื้อกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับราคาซื้อขายตามกลุ่ม นักสะสมเนี่ยราคาซื้อขายตามกลุ่มนะครับก็คือ100เหรียญ800บาทนะครับก็คือเหรียญละ8บาทก็เกินหน้าเหรียญแล้วนะครับสำหรับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2553นะครับโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลของเหรียญที่8นะครับเหรียญที่8แล้วเหรียญที่9นะครับเหรียญที่9เหรียญที่9กับเหรียญที่10เนี่ยผมบอกก่อนว่าจะเป็นข้อมูลของเหรียญ10บาทนะครับเหรียญที่9คือเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2541นะครับสำหรับเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2541เนี่ย ถ้าสภาพ UNC นะครับจะมีราคาอยู่ที่100บาทนะครับสำหรับเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2541 สภาพ UNC มีราคา100บาทนะครับ สุดท้ายนะครับเหรียญที่10ก็เป็นเหรียญ10บาทครับทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับคือเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2533 ครับ เหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2533 นะครับถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาคือหลายแสนเลยนะครับสำหรับเหรียญ10ปี 2533 แท้นะครับแต่เหรียญ10ปี 33 เนี่ยมีปลอมเยอะมากนะครับก็คือนำของปี 37 มาทำปลอมเป็นปี 33 ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูดีๆก่อนนะว่าเหรียญที่เรามีแท้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น10เหรียญนะครับที่ หายากและราคารวมกันเนี่ยหลายแสนบาทนะครับก็คือ25สตางค์ปี42 25สตางค์ปี44 50สตางค์ปี30 1บาทปี29 5บาทปี40 5บาทปี46 10บาทปี31 5บาทปี53 10บาทปี41แล้วก็10บาทปี33นะครับก็อันนี้เป็นข้อมูลที่10เหรียญหมุนเวียนยอดนิยมนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ